ถือว่าเป็นละครที่ร้อยหัวใจของทุกคนในครอบครัวให้มาดูละครดีๆ มีเพลงเพราะพร้อมหน้าพร้อมตากันผ่านทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้จริงๆเลยนะคะเนี่ยสำหรับสาวน้อยร้อยล้านวิว ที่ตลอด สาม เดือนของการออกอากาศ เรตติ้งก็พุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ จนนักแสดงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะคะ ว่าเบื้องหลังของความสนุกที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเนี่ย เหล่านักแสดงเขาก็มีฉากประทับใจไม่รู้ลืมเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นหนุ่มตรี ชัยณรงค์เองที่ต้องมารับบทเป็นนักร้องลูกทุ่งผู้กลับตัวเป็นคนดี ขอช่วยหวานใจให้ได้ลิขสิทธิ์เพลงของพ่อกลับคืนมา ก็ขอยกให้ฉากที่เขานั้นถูกซ้อมเป็นฉากที่ประทับใจมากที่สุด เพราะแม้จะไม่เคยผ่านสถานการณ์คับขันอย่างในละคร แต่ตนเองนั้นก็งัดเอาทุกศักยภาพมาใช้อย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
มึงเข้ามาทำอะไรที่ห้องกู
ฉากนั้นผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ดีมากๆ แต่ว่าผมพยายามเต็มที่มากกับซีนซีนนั้น รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ยากมากๆ แล้วก็ทุ่มเทมากๆ
ถึงแม้จะไม่เคยต้องร้องขอชีวิตแต่ประเด็นลิขสิทธิ์ก็อาจจะเข้าใจถึงความรู้สึกได้ เพราะเกิดกับคนในวงการดนตรีบ้านเราจริงๆ ใช่ไหมล่ะคะหนุ่มตรี นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในละครสาวน้อยร้อยล้านวิว นั่นก็คือเรื่องของความผูกพันของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะซึ่งก็ทำให้พี่น้ำฝนสวงสุดา ผู้มารับบทตัวละครสุดร้ายกาจอย่างมาลิน ที่มีความแค้นและความต้องการที่จะครอบครองทุกสิ่ง และผลักดันให้เธอนั้นจัดการกับทุกคนที่ขวางหน้า ยังประทับใจกับฉากอารมณ์ เมื่อมาลินรู้ข่าวพี่ชายของตัวเอง
เป็นซีนที่พี่ชายแบบถูกจับถูกหมายออกแล้วแล้วต้องไป มันใจหายมากแบบเรามีพี่อยู่คนเดียวอ่ะพ่อเราก็ไปแล้ว แล้วสิ่งที่เป็นแรงผลักดันของมารินเรื่องนี้ก็คือพลังความแค้นที่มีต่อครอบครัว ถึงทำให้มารินทำอะไรได้มากมายขนาดนี้
พี่ภพ พี่จะไปไหน
ตำรวจออกหมายจับพี่แล้ว พี่ต้องรีบหนีไป ดูแลตัวเองด้วยนะ
และใช่ว่าการแสดงที่ต้องเข้าถึงบทบาทเท่านั้นนะคะ ในละครสาวน้อยร้อยล้านวิว ยังนับเป็นความท้าทายของนางเอกของเรื่องอย่างหวานใจ หรือเซียงเซียง พรสวง ที่ทั้งต้องพูดภาษาอีสานให้ได้ และยังต้องร้องเพลงลูกทุ่งอีกต่างหาก ดังนั้นพอถึงฉากที่ต้องมาร้องคู่กับนักร้องแถวหน้าของเมืองไทย อย่างพี่ฝน ธนสุนทรแล้วด้วยเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ฉากนี้กลายเป็นฉากสุดปลื้มของเธอไปเลยล่ะค่ะ
แพ้ บ่ได้บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกใดรังแก กี่แผลก็แพ้บ่ได้
มันจะเป็นจุดพีคของหวานใจค่ะ ที่ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีกับแม่ เพราะเป็นความฝันของหวานใจตั้งแต่เด็กฉากนี้มันแบบมันปลื้มตั้งแต่ได้ยินเสียงแม่เขาร้องเพลงมาแล้วอ่ะหนูก็แบบ <laughs> โอ้ยไปแล้วอ่ะรู้สึกว่าฉากมันเต็มที่มากๆเลยค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความประทับใจจากเหล่านักแสดงเท่านั้นนะคะ และคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมไม่ได้ติดตามโค้งสุดท้ายของละครที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้ฟินได้จิ้น และก็ประทับใจไปกับบทสรุปของละครสาวน้อยร้อยล้านวิว ในวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ